เบาๆค่ะ คุณแม่ครัวทำอะไรอยู่คะ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวอะไรคะ
ข้าวมันไก่กับหมูข้าวหมู
ข้าวมันไก่กับข้าวหมูเหรอคะ โอเค ทำยังไงก่อนคะ
ต้อง ไปเที่ยวก่อน
เอาต้องไปเที่ยวก่อน โห เอาเติมพลังก่อนไหมคะ แม่ครัวเติมพลังก่อนนะ อืม เก่งมากค่ะ มามารอกินสเต็กอยู่นะ สเต็กไก่ทำเป็นไหมคะ มีเฟรนช์ฟรายด้วยน่ะ
ไม่มีเพื่อนไฟ
ไม่มีเฟรนช์ฟรายเอาขนมปังได้ไหม อ่า ทำให้หน่อยนะ <laughs> เปิดหม้อหุงข้าวอีกละ
น้ำได้ไหมคะ
เอาน้ำด้วยเหรอคะ
เอาน้ำส้มมาใส่เลย
เอาน้ำส้มมาใส่ให้ใครคะ
ให้มาม่ากิน
หม่าม่ากินใน กระติกนี่แหละ
อืม
อ่ะเดี๋ยวหม่าม่าใส่เองแล้วเรารอกินสเต็กอยู่อ่ะ อ่าระวังระวังนะ อะไรเนี่ยเบ้อเร่อเลย อ่ะเดี๋ยวน้ำหกเดี๋ยวน้ำหกไม่เอาค่ะ คุณแม่ครัวหาอะไรคะ
หาจานเลย
หลอดด้วยเหรอคะ เสร็จหรือยังคะ หิวแล้วค่ะ
ใส่ข้าวหมู ใส่
ฮะ
ใส่ไก่
สเต็กไก่ได้แล้วนะคะ
แล้วจ้า
ขอบคุณมากค่ะ อ่าคุณแม่ครัวมานั่งพักก่อนค่ะ
อืม
ฮะคุณแม่ครัวมาแล้วอ๋อถอดผ้าเลยนะ ออกไหมคะ คุณแม่ครัวถอดได้ไหมอืด <laughs> ยังโบยังไม่หลุดเลยไง แกะโบให้หลุดก่อนสิคะ
ยังไม่จะมาได้